หนูเลือกเลยค่ะ อ่ะ ตอนนี้ให้คิดเองอยู่นะคะ หมวดร่างกาย
Hair แล้วก็ต่อไปเอา ear แล้วก็ neck
อ่ะ แล้วแต่เลยค่ะ ดูซิว่าร่างกายของเรามีอะไรบ้าง ตะวันนึกคำศัพท์อะไรออกบ้าง
แล้วก็ neck ใช่ไหม
ไล่ลงมาเรื่อยๆอ่ะ
ฝนมันตกด้วย
จะได้ไม่ลืม ฝนตกไปแล้วครับลูก เมื่อกี้ตกไปแล้วตอนที่ต้องผ่าหลับอ่ะ
N E C K neck คอต่อไปก็ arm
ไม่ไปที่ใบหน้าเลยเหรอ <laughs> คนอะไรไม่มีใบหน้า <laughs> เอาไปที่ใบหน้าก่อน คือคอเสร็จแล้วขึ้นไปที่ใบหน้าก่อน อ่ะ ใบหน้าเรามีอะไรบ้าง อ่ะ
เริ่มจากตากันเลยนะ
อ่ะ นึกว่าไม่มีหน้าแล้ว
E
เป็นผีตาโบ
คาโบเพ
อืม
I ต่อไปก็ nose
อืม เขียนเลยค่ะ นึกอะไรได้ก็เขียนเลยค่ะ ไล่มา
หนู
เดี๋ยวแม่จะเติมเพิ่มเติมให้
หนู
ถ้าลืมคำไหน
nose ต่อไปก็ mouth
อย่าเขียนเมาส์หนูนะ เมาส์ออกเสียงเหมือนกันนะ
M O U T H
อ่า
มันเท่ากัน
ถ้าเมาส์หนูก็เป็นอะไร
M M O U S E
<laughs> อ่า เขียนเลยลูก อ่ะ น้องผาเขียนกระดานฝั่งนู้นไปก่อนนะ พี่ตะวันเขียนฝั่งนี้ เขียนคนละฝั่ง
เมาส์ต่อไป ต่อไปก็กลับมาตรงนี้เหมือนเดิม
อ่า กลับมาที่แขนเหมือนเดิมได้
arm
มีอะไรบ้าง
arm เขียนไปยังปะจ๊ะ
ยัง ยังไม่ได้เขียน
ไม่เขียนใช่ไหมต่อไป arm E R M ต่อไปก็ hand นี่ไล่ลงมานะเนี่ย
ดีแล้วจะได้ไม่ตกหล่นไง ถ้าเราไล่ ถ้าเราแบบคิดสเปะสปะ คิดแบบว่าหัวบ้างข้างล่างบ้าง ก็จะงงไง ถ้าเราไล่ส่วนต่างๆของร่างกายก็จะ
ต่อไปก็ finger
เราก็จะได้ครบ
สี่
น้องภูผาครับ ทำไมหล่นล่ะลูก โดนเบาะนะครับลูก น้องผาใส่ไว้ที่กระดานสิลูก
นิดหน่อยครับ
ครับ
finger ต่อไปก็เริ่มไปตรงไหน ไม่ว่ามันอยู่
ลงไปข้างล่างทีนี้
K N E E โอเค
อ่ะ นี่หัวเข่าเหรอ
K
เว้ยสิง
N E E นี่ต่อไปก็เลข
อืม
ฟุต
อืม
แล้วก็ to จบค่ะ
โอเค ครบไหมดูสิ
นี่แล้วก็อะไรนะเลขใช่ไหม
Head hair hair eye
L E G เลข
ear mouth arm finger นี่น่าจะครบนะคะ
เลขแล้ว ก็
two hand โอ้ ครบจริงด้วย
เลขแล้วฟุตไฟ
โอเคครบถ้วนสมบูรณ์
โอเค โอ
ต่อไปลูกจะเอาหมวดอะไรคะ
หนึ่งก็บอกว่าต่อไปบ้านแล้วก็เสื้อผ้าไง
อ่า ได้ได้ได้
ฟุตแล้วก็ถูก
หมดยัง หมด หมดร่างกาย
T O
น้องผาเขียนได้ไหม เดี๋ยวแม่ขยับพัดลมให้ อ่ะ ครบนะคะ หมดร่างกาย อ่ะ ว้าว หมดร่างกายของพี่ตะวันนะคะ